สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยสรุดาสักวงศ์อีกครั้งนะคะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ ปุ้ยอยู่กับรถยนต์ BMW หกสามศูนย์ i G T M Sport โฉมใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เพิ่งปรับโปรไฟล์มาซึ่งในก่อนหน้านี้ค่ะ ทาง บี เอ็ม Thailand ก็ได้นำรุ่น BMW หกสามศูนย์ Diesel ใช่ไหมคะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย และในปีนี้ค่ะ เขาก็ได้เปลี่ยนโฉมนะคะ ปรับโปรไฟล์ใหม่เป็น BMW หกสามศูนย์ ไอ ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับออปชันที่มากมายเลยทีเดียว แต่ราคาเบาลงนะคะสำหรับเทปนี้นะคะ ปุ้ยจะพาทุกท่านเนี่ยไปรู้จักกับออปชันจัดเต็มกันนะคะที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งปาไปทดลองขับ ดูออปชันที่เพิ่มขึ้นว่าเป็นจะเจ๋งแค่ไหน เดี๋ยวไว้ตามปุ้ยมาดูนะคะ BMW หกสามศูนย์ i G T M Sport มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด สี่ สูบ เทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าที่แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร และสามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้เพียง หกจุดสาม วินาที และสามารถทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ดีถึง สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ไฟด้านหน้า BMW Adaptive แอล อี ดี ที่สามารถเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัยที่มาพร้อมกับระบบ High Beam Assist นะคะ ปรับระดับไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ไฟหน้าเนี่ยรับกันกับในส่วนของกระจังหน้านะคะทำให้ดูลงตัวแล้วก็สวยงามสง่างามมากๆเลยค่ะ รวมทั้งในส่วนของรถคันนี้นะคะ มีกล้องรอบคันค่ะ ที่สามารถมองเห็นตัวรถนะคะ ผ่านหน้าจอ iDrive ด้านในค่ะ ได้รอบคันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับล้ออลอย M นะคะ ลาย Double Spoke ค่ะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ แล้วก็ยาง run flat ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินนะคะ ขนาด สี่ pot มาให้ด้วยนะคะ และยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เจ้า BMW หกสามศูนย์ i G T M Sport คันนี้นะคะ ยังมีในส่วนของกระจกนะคะที่เป็นแบบไร้ขอบค่ะ รวมทั้งในส่วนของประตูดูดนะคะ หรือเจ้า Soft Close ค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ทำให้ตัวรถหรูหรามากๆเลยนะคะ ด้วยสไตล์ของรถนะคะ Gran Turismo ค่ะ ที่มีในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ที่มีขนาดยาวแล้วก็รับในส่วนของตัวหลังคานะคะ ที่มีดีไซน์ลาดโค้งเป็นสปอร์ตคูเป้นะคะ ลงมาถึงในส่วนของกันชนท้ายนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะคะ จะรับกับในส่วนของตัวไฟนะคะ ที่เป็นตัว สาม มิติค่ะ รวมทั้งในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะคะ คันนี้เนี่ยจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ที่สามารถทำการเปิดนะคะ แล้วก็สั่งการปิดได้นะคะ รวมทั้งในส่วนของตัวระบบเปิดปิดฝากระโปรงท้ายอัตโนมัติค่ะ ที่เราสามารถสอดเท้าเข้าไปใต้ท้องรถนะคะ แล้วก็ทำการเปิดฝากระโปรงท้ายขึ้นมานะคะทำให้เรามีพื้นที่ในส่วนก่อนการเก็บสัมภาระนะคะ ได้ หกร้อยสิบ ลิตรนะคะ แต่ถ้าหากว่ายังไม่มากพอค่ะ เรายังสามารถที่จะปรับเพิ่มนะคะ พับเบาะแถวกลางนะคะลงไปเพื่อให้ได้พื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ลิตรด้วยทีเดียวค่ะ และนี่คือเจ้ากุญแจ Display Key นะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของรถยนต์ BMW หกสามศูนย์ i G T M Sport โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้นะคะ ซึ่งนอกจากจะมีดีไซน์รูปลักษณ์ที่ดูสวยงาม สั่งการเปิดปิดรถนะคะ หรือว่าเปิดฝากระโปรงท้ายได้แล้วเนี่ย ยังสามารถสั่งการสตาร์ทรถนะคะ ขณะที่เราอยู่ภายนอกรถได้ค่ะ รวมทั้งสามารถสั่งการให้รถนะคะเลื่อนหน้าแล้วก็ถอยหลังนะคะ ออกจากที่แคบเพื่ออำนวยความสะดวกให้เราด้วยค่ะ และเมื่อปุ้ยขึ้นมาบนรถ BMW หกสามศูนย์ i G T M Sport โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าหน้าจอหลังพวงมาลัยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Live Cockpit Professional แล้วนะคะสำหรับหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยนะคะ จะเป็นในส่วนของดิจิตอลแล้วค่ะ แล้วก็รองรับระบบปฏิบัติการ Operating System นะคะ เจ็ดจุดศูนย์ รวมทั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่นะคะ ที่มาพร้อมกับในส่วนของตัว Blind Spot นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Lane Change Warning ค่ะ จะมีระบบช่วยในส่วนของเตือนนะคะ การชนจากด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าด้วยนะคะ และพิเศษสุดค่ะสำหรับตัว Cruise Control นะคะ ได้เติมในส่วนของ Adaptive Cruise Control มาด้วยค่ะ ที่จะเป็นระบบในส่วนของการปรับความเร็วนะคะ แปรผันกับรถคันหน้าค่ะ นั่นก็คือถ้าหากว่าเราขับรถไปนะคะ ใกล้รถคันหน้าเนี่ยตัวรถจะทำการชะลอให้เราเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับเร่งเครื่องนะคะ ความเร็วนะคะ ให้เท่ากับในส่วนของความเร็วที่เราตั้งไว้ที่มือได้ด้วยค่ะ และเมื่อเข้ามานะคะในพื้นที่ของห้องโดยสารตอนหลังนะคะ จะเห็นได้ว่ามีความกว้างขวางโอโถงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าฐานล้อของ BMW หกสามศูนย์ i G T M Sport คันนี้นะคะ ใช้ช่วงฐานล้อนะคะ ฐานล้อเดียวกันกับตัว BMW Series เจ็ด ตัวฐานล้อสั้นนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่ในส่วนของวางขานี่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ค่ะ จะมีแอร์สะใจมากเลยค่ะ เป็นแอร์ สี่โซนนะคะ แอร์สี่โซน ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างก็มีนะคะ แล้วก็ด้านคอนโซลกลางนะคะ รวมทั้งคอนโซลด้านหน้าด้วยค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะม่านบังแดดนะคะ ที่อยู่ฝั่งประตูผู้โดยสารตอนหลังค่ะ ที่สามารถควบคุมจากแผงด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะและในสถานการณ์ที่ปุ้ยต้องการเคลื่อนย้ายรถนะคะ ออกจากที่แคบๆนะคะ โดยที่ปุ้ยขึ้นรถไม่ได้นะคะปุ้ยก็สามารถสั่งการเจ้า Display Key คันนี้นะคะ ให้ตัวรถนะคะทำการออกจากที่แคบให้ปุ้ยนะคะ ปุ้ยจะได้ขึ้นรถไปลองขับได้อย่างสะดวกค่ะ และก็ได้เวลาไปทดลองขับกันแล้วค่ะ ตามมาเลยค่ะ เมื่อขึ้นมานั่งนะคะ ในส่วนของตัวบนรถแล้วเนี่ยเห็นว่าในส่วนตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะ sport seat นะคะที่สามารถปรับตามสรีระของเราได้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัว lumbar support ค่ะ ที่ปรับในส่วนของรับบั้นเอวของปุ้ยได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยค่ะเป็น M Sport แล้วก็มี Shift Paddle ที่พวงมาลัยนะคะ ในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control ค่ะ การทำงานง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่เรากดในส่วนของตัวปุ่มตรงนี้นะคะ อ่าเพื่อทำการเตรียมในส่วนของตัวรถนะคะ ให้เขาอะทำการปรับระดับความเร็วนะคะ ตามรถคันหน้าค่ะ เห็นไหมคะ จะแสดงผลที่หน้าจอ Heads Up Display ขึ้นมาค่ะ อย่างตรงนี้นะคะวิก็ทำการตั้งค่าแล้วนะคะ ใช้ตัว Adaptive Cruise Control ค่ะ เราจะเพิ่มความเร็วนะคะ ไปที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นไหมคะ เมื่อไม่มีรถคันหน้า เขาก็จะทำการเร่งเครื่องให้ค่ะ แล้วก็เมื่อพบวัตถุนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะทำการเนี่ยค่ะชะลอให้เรานะคะ เนี่ยอัตโนมัติเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับเจ้า BMW หกสามศูนย์ i G T M Sport โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้อยากทราบราคาแล้วใช่ไหมคะ ราคาตัวรถนะคะที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน standard ที่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะยังไม่จุใจนะคะ สามารถที่จะโทรนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด นะคะ หรือว่าติดต่อปุ้ยนะคะได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Pui underscore BMW นะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใน YouTube Channel ของปุ้ยนะคะ BMW by ปุ้ยค่ะ และขอขอบคุณนะคะ Car Detailing ค่ะ Area เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำให้ปุ้ยในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในเทปหน้าสำหรับวันนี้ปุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย